ต่อมานะคะ ราศีพฤษภเนี่ยให้ระวังเรื่องของอารมณ์ของตัวเองให้มากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงได้ง่ายๆเลยค่ะ เจออะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยเราก็รู้สึกแบบไม่พอใจวีนเหวี่ยงใส่คนรอบข้างได้ง่ายๆเลยนะคะ ในส่วนเรื่องของการงานเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะทำอะไรด้วยตัวเองแบบไม่ค่อยรอใครสนใจแต่เรื่องของตัวเอง คือแบบเรารู้สึกว่าคนอื่นเนี่ยเป็นตัวถ่วงให้กับเรานะ ดังนั้นเนี่ยก็คืออยากจะให้ฟังความคิดเห็นของอื่นบ้างนะคะ อย่าแบบว่าเชื่อมั่นในตัวเองมากจนเกินไป เพราะว่าถ้าอะไรผิดพลาดมาเนี่ยเราคนเดียวนะที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ ถ้าถ้ารับผิดชอบไม่ไหวเนี่ยก็อ่ะลองหาคนอื่นเนี่ยมาช่วยแบ่งปัน หรือว่ามาช่วยแบบแบ่งปันในเรื่องของงานนะคะ อย่างน้อยๆนะหลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยการเงินดีค่อนข้างดีเลยล่ะค่ะ จะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะ ต่อให้เราเนี่ยมีปัญหาหรือว่า ไม่สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากใครอย่างน้อยๆอะค่ะคนใกล้ตัวแบบคนแบบในครอบครัวนะคะ ก็พร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาเข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลยนะคะ ในส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดเนี่ยในเดือนนี้นะคะ เรารู้สึกแบบว่าอะยังรอคอยคนที่ใช่อยู่นะ แต่ด้วยอารมณ์ของตัวเองในเดือนมีนาเนี่ยเรารู้สึกแบบว่าเออวีนเหวี่ยงขึ้นขึ้นลงลงอ่ะก็มีคนเข้ามานะ แต่เราก็เหวี่ยงวีนใส่คนที่เข้ามานั่นแหละ สุดท้ายแล้วนะคะ คนที่เข้ามาก็กระเจิงหนีหายไปเลยนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะอ่าความรักนี่ค่อนข้างที่จะราบรื่นเลยนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะถ้าจะเป็นปัญหาก็คือตัวเราเนี่ยแหละที่จะแบบว่าเออ ไปจิกไปกัดคนรักอะไรแบบนี้นะคะ ก็ให้เพลาๆเรื่องของอารมณ์แค่นั้นเองค่ะ และในเรื่องของสุขภาพนะคะ ให้ระวังเรื่องภูมิแพ้อากาศแน่นท้องปวดท้องเป็นต้นค่ะ